สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับตอนนี้เราก็เข้าสู่สิ้นเดือนกรกฎาคมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอีกไม่นานครับอีกไม่กี่วันเลยด้วยซ้ำไปก็จะเข้าสู่เดือนสิงหาคมครับหรือว่าเดือนที่8เองครับถ้าเรานับนะเดือน8 9 10 11 12 อีก5เดือนนะครับเราก็เข้าปีใหม่แล้วครับเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยครับแต่ถ้าเราพูดถึงช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะครับก็จะเป็นกึ่งๆฤดูฝนนะครับก็ถ้าท่านใดที่เดินทางบ่อยๆนะครับหรือว่าต้องเดินทางไปข้างนอกนะครับก็ระมัดระวังนะครับพกร่มหรือว่าใส่หมวกไปด้วยนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะฝนตกเมื่อไหร่ครับถ้าคุณผู้ชมดูจากสภาพตอนนี้นะครับพูดกันตามตรงเลยก็ฝนตกมาสดๆร้อนๆเหมือนกันครับแต่จุดที่เป็นไฮไลท์อันนึงเลยก็คือนี่ครับ Isuzu Mu X คันนี้ที่อยู่ด้านข้างของผมครับตัวนี้คือจะเป็นรุ่น RS ครับคือตัวใหม่ล่าสุดเลยอันนี้ spoil สั้นๆครับว่าเร็วๆนี้ครับผมจะมีคันนี้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับท่านใดมีคำถามใดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะครับพวกเราก็มีสื่อออนไลน์หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือว่า YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปได้เลยครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารประจำสัปดาห์กันก่อนเลยครับ
มิสเตอร์ชูกังจื้อ ผู้จัดการทั่วไป บริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัด แถลงข่าวเปิดตัว NETA X รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสไตล์ SUV เสริมทัพผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย ชูจุดเด่นภายในห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย 80% ของพื้นที่ห้องโดยสารเป็นวัสดุปุนุ่ม หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้ว พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟังก์ชันการใช้งานอัจฉริยะและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ระดับ 2.0 รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครัน คุ้มกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง กำลังสูงสุด 163 แรงม้า มีให้เลือก 2 รุ่นย่อยได้แก่ NETA X รุ่น Comfort ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 401 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ราคา 739,000 บาท และ NETA X รุ่น Smart ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ราคา 799,000 บาท พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าต้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป มิตซูบิชิเผยโฉม All New Mitsubishi Triton Black Edition รุ่นพิเศษจำนวนจำกัด ปรับโฉมจาก All New Mitsubishi Triton Double Cab Plus Ultra เกียร์อัตโนมัติ เติมความหล่อเข้มเต็มพิกัดด้วยชุดแต่งสีดำรอบคัน ล้ออลลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมเครื่องยนต์คลีนดีเซลเทอร์โบ Hyper Power ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้พละกำลังสูงสุดที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ช่วงล่างใหม่และแชสซีเมกะเฟรมใหม่ที่ใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบเพื่อมอบความสะดวกสบาย พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆที่ครบครัน โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 127,000 บาท โอโมดาแอนด์เจคูประเทศไทย ภายใต้เชอรี่ออโตโมบิลเผยสเปคและคอนเซปต์การออกแบบรถยนต์ JAECOO 6 รถออฟโรดพรีเมียมพลังงานไฟฟ้า 100% ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยี สร้างสรรค์จินตนาการไร้ขอบเขต ด้วยดีไซน์ e-coupe ทรงกล่อง มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Off-Road Trendy ที่เต็มไปด้วยพลังสุดแข็งแกร่งและสุนทรียะที่งดงาม ทำให้ JAECOO 6 เป็นรถออฟโรดที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ชื่นชอบความสวยงามในยานยนต์ แต่ก็ยังมองหารถที่มีสมรรถนะในการขับขี่บนพื้นผิวที่หลากหลาย ทั้งทางลาดชัน ขึ้นภูเขา ลุยน้ำ ลุยป่า ไปจนถึงทะเลทรายอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์ JAECOO 6 สามารถเยี่ยมชมรถยนต์สเปคพวงมาลัยขวา ครั้งแรก ได้ที่งานเปิดตัว พร้อมเปิดราคารถยนต์ Omoda C5 EV ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ เพนนารีฮอลล์ 1-2 ชั้น 1 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ปอร์เช่ประเทศไทยเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ Cayenne SE Hybrid Coupe ที่ผลิตขึ้นสำหรับแฟนๆ ปอร์เช่ชาวไทย มาเพราะอุปกรณ์มาตรฐานที่เหนือชั้น มีฟีเจอร์มากมายเมื่อเทียบกับรุ่นพื้นฐานที่นำเข้าจากยุโรป เสริมความโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ HD Matrix LED ดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ภายในของห้องโดยสารมีการติดตั้งพวงมาลัย GT Sports และแพ็กเกจ Sport Chrono พร้อมนาฬิกา Porsche Design เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และยังมาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆอีกมากมาย พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เครื่องยนต์ V6 Turbo 3.0 ลิตร ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ มีกำลังรวม 519 แรงม้า วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าสูงสุด 90 กิโลเมตร Cayenne SE Hybrid Coupe รุ่นใหม่ที่ผลิตขึ้นสำหรับประเทศไทย ราคาเริ่มต้นที่ 6,290,000 บาท โดยมีกำหนดส่งมอบตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD อย่างเป็นทางการในประเทศไทย มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า BYD สามารถนำรถมาชาร์จไฟฟ้าได้ฟรี เริ่มต้น 0 บาท ที่สถานีชาร์จเรเว่ชาร์เจอร์ทั่วประเทศ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่สำคัญทุกภูมิภาครวมกว่า 1,200 แห่ง สำหรับรถคันแรกที่ทางบริษัทได้จำหน่ายทุกรุ่นทุกคัน ไม่ว่าจะเป็น BYD Dolphin BYD Atto 3 และ BYD Seal ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป นานสูงสุดถึงวันที่ 3 มกราคม 2568 โดยลูกค้าของ BYD สามารถติดตามรายละเอียดและศึกษาเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage BYD Railway Thailand หรือสอบถามข้อมูลที่โชว์รูมและศูนย์บริการ BYD ใกล้บ้าน บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์และอาคารลามิน่าจากสหรัฐอเมริกา โดยคุณจันทภาสายสมร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร รับรางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทย ประจำปี 2567 หรือ Marketeer Number One Brand Thailand 2024 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 ในหมวดฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ ซึ่งจัดโดย Marketeer Group ร่วมกับบริษัท Marketing Move จำกัด ซึ่งมีศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผล ภาควิชาการตลาด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นประธานคณะทำงานและวิจัย เพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องแม่นยำ สมบูรณ์แบบ และทันต่อสถานการณ์ จึงมีการสำรวจถึง 6,000 ตัวอย่างจากผู้บริโภคทั่วประเทศ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็ได้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูการรีวิวรถต่างๆนะครับก็เข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์นะครับตอนนี้พักโฆษณากันสักครู่ครับช่วงหน้ารถเขาเราขับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
แรงจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ คุ้มค่าทุกการใช้งาน ราคาพิเศษเพียง 789,000 บาท จองเลยที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศถึง 30 กันยายนนี้
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรีวิวรถคันหนึ่งครับที่มีขนาดเดียวกับตัว Isuzu Mu X คันนี้แต่ว่าจะเป็นคนละเกรดเลยเพราะว่าเป็นรถยุโรปนั่นเองครับกับตัว BMW X6 นั่นเองครับหรือว่า X6 ครับเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่เลยครับและเป็นรถทรงสปอร์ตครับใครที่กำลังหารถยุโรปเป็น SUV ที่เป็นไซส์พอๆกับ PPV คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยครับผมขอไม่ spoil รายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าการรีวิวนี้ผมเจาะรายละเอียดเยอะอยู่พอสมควรครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ รีวิว BMW X6 Model Year 2024 ตัวใหม่ล่าสุด คือบอกเลยว่าพื้นที่ภายในเนี่ยมันกว้างโปร่งมันโล่งมากๆ เราสามารถยกตัวรถให้สูงขึ้นได้ในขณะเดียวกันสามารถเซตให้ต่ำลงได้เช่นเดียวกันในกรณีถ้าเราต้องการในเรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันอ่ะคุณจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันแข็งแกร่งมันสตรองใช้ได้เลยครับการขับขี่ถือว่าใช้ได้ เนี่ยเห็นไหม สังเกตได้เลยหลังติดเบาะเลยครับ จากที่ได้ใช้งานคันนี้สัปดาห์หนึ่งเต็มๆเลยในตัว BMW X6 มีหลายจุดที่ผมชอบเลยจุดแรกเลยคือในเรื่องของการออกแบบทั้งภายนอกและภายในคือถ้าคุณดูตัวเนี้ยคือมันอยู่ภายใต้ M Sport ซึ่งการที่เป็น M Sport อะของ BMW คือมันจะผสมผสานความเป็นสปอร์ตและเนื่องจากเป็น BMW คือจะมีความพรีเมียมและมีความหรูหราซึ่งถ้าเราผสม 2 จุดนี้รวมเข้าไปอ่ะมัน match กันได้ดีมากๆเลย นอกเหนือจากนี้คือสีของคันนี้ครับ สีภายนอกคันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย สีตัวนี้เขาเรียกว่า Brooklyn Grey Metallic และถ้าคุณดูสีภายนอกที่เป็นสีนี้แล้ว ภายในคุณจะได้เป็นแบบสีดำซึ่งผมว่าสวยมาก ๆ เลย นอกเหนือจากนี้ยังมีอีก 3 สีให้เลือกครับ ก็คือสี Mineral White Metallic Black Sapphire Metallic แล้วก็ Manhattan Metallic ถ้าคุณเลือกทั้ง 3 สีนี้ สีภายในคุณจะได้สีน้ำตาลตัดกับสีดำ และถ้าคุณดูภายในอะโลโก้ X6 อะคือที่อยู่ตรงแดชบอร์ดตรงคอนโซลตรงกลางอะคือมันดูเท่มากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ X6 เท่านั้น คือมันจะมีแสง มันจะมีสี มันจะมีสัญลักษณ์ที่ชี้บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตมาก ๆ และผมว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ เลย นอกเหนือจากนี้แล้ว ถ้าคุณดูภาพองค์ประกอบภายในโดยรวมอ่ะมันมีความเป็น comfort มีความสะดวกสบายมาก ๆ เลยในเรื่องของวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ตรงแผงประตูด้านข้าง ตรงเบาะทุกอย่างเลยครับ คือมันเป็นแบบวัสดุที่พรีเมียมมาก ๆ และ soft หรือว่านุ่มมาก ๆ เลย และทรงตัวรถเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ คือในตระกูล X ของ BMW อ่ะมันจะมี X1 จนถึง X7 ซึ่งแต่ละเลขอ่ะมันมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นเลขคู่อ่ะมันจะเป็น SUV ที่เป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตอย่างคันนี้ที่เป็น X6 แต่ถ้าเป็นเลขคี่อ่ะมันจะเป็นแบบ SUV สไตล์ Family Car ก็แน่นอนถ้าเป็น X1 X3 X5 X7 ที่เป็นเลขคี่หมดเลย จะเป็น SUV สไตล์ครอบครัว ถ้าเป็น X2 หรือว่า X2 X4 X6 ก็คือคันนี้ X6 จะเป็น SUV ก็จริง แต่ว่าด้านท้ายอ่ะมันจะเป็นแบบทรงสปอร์ต ซึ่งถามว่ามีความเป็น comfort ไหม มีครับ แต่ว่ามันจะดูเท่มากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก ถึงแม้คันนี้จะเป็นรถครอบครัวสไตล์สปอร์ตก็ตาม แต่ว่าพื้นที่ภายในกว้างใช้ได้เลยนะ คืออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบใครที่ต้องการพื้นที่เยอะ โดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 หรือว่าใครกำลังหารถครอบครัวที่แบบให้คนนั่งแถวที่2อ่ะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย และในขณะเดียวกันพื้นที่เก็บของด้านท้ายก็กว้างเช่นเดียวกัน และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือในเรื่องของออปชันหรือว่าระบบความปลอดภัยระบบการใช้งานต่างๆ คันนี้ถือว่ามีให้ครบมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบแอร์อันนี้คือเป็นพื้นฐาน basic เลย ด้านหน้าเป็นแบบ Dual Zone ด้านหลังก็เป็นแบบ Dual Zone แปลว่าสามารถปรับได้ 4 เลยนะครับ 4 จุดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลย นอกเหนือจากนี้กล้อง 360 องศาก็มีระบบ BMW Driving Assistant ก็มีก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control เป็นต้นก็มีให้นะครับ Blind Spot แน่นอนว่ามีให้ คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยมีให้ครบครับ และคันนี้นะเราสามารถเซตระดับของตัวรถด้วยนะครับ ในกรณีถ้าเราขึ้นไปหรือว่าขับไปลุยแบบ off road หรือว่า ถนนที่แบบอาจจะไม่ได้เรียบมากนัก เราสามารถยกตัวรถให้สูงขึ้นได้ ในขณะเดียวกันสามารถเซตให้ต่ำลงได้เช่นเดียวกัน ในกรณีถ้าเราต้องการในเรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่เพิ่มขึ้น เพราะถ้าเราเซตให้ต่ำขึ้นในการเข้าโค้งในการขับขี่แบบช่วงล่างการควบคุมมันจะเกาะถนนได้ดีกว่า คือมันสามารถเซตได้ตามการขับขี่ของเราเลย และหน้าจอหรือว่าดีไซน์ของหน้าจอที่เป็นแบบใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบ คือมันจะโฟกัสคนขับเลย และที่สำคัญคือดีไซน์การออกแบบคือทันสมัยมากๆ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ BMW ประเทศไทยสามารถเข้าไปเช็คได้เลยว่าเราจะต้องผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือน แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่ราคาดาวน์ด้วย คือถ้าเราเปรียบเทียบในตระกูล X ของ BMW อ่ะ X1 อ่ะขนาดของตัวรถอ่ะมันจะเล็กสุด และคุณไปอันสูงสุดคือ X7 อ่ะอันนั้นคือจะใหญ่สุด ซึ่ง X6 อ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับ X7 ซึ่งแปลว่าตัว X6 เนี่ยรถมันจะค่อนข้างใหญ่ ก็อย่างที่บอกมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือรถใหญ่มันจะดูแบบ aggressive ดูมี power ดูมีพลังสุดๆเลย แต่ข้อเสียก็คือรถมันใหญ่ คือสมมติถ้าเราขับอยู่ในเมือง หรือขับอยู่ในที่แคบๆ ซอยแคบๆ เช่นเราแบบขับอยู่ในเมืองอยู่ใน ถนนสุขุมวิทเป็นต้นแบบเนี้ยคือรถมันจะค่อนข้างเยอะ ถนนมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก มอเตอร์ไซค์ไปซ้ายไปขวา มันก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยมันจะเฉี่ยว มันจะโดนรถของเราหรือเปล่า คือมันเป็น target หรือว่ามันเป็นเป้าที่ใหญ่อยู่พอสมควรมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตด้วยนะว่ารถคันนี้มันก็ใหญ่อยู่พอควรเลยนะสำหรับตัวนี้ที่เป็นตัว minor change ตัวใหม่ล่าสุด มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่บางจุดอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะสำหรับใครที่สนใจตัว X6 อยู่ อย่างแรกเลยคือในเรื่องของการออกแบบนะครับ คืออันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ ถามว่าเปลี่ยนเยอะไหมก็ไม่เชิง แต่ส่วนตัวถ้าดูภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งคือในเรื่องของพละกำลังมีการจูนให้แรงมากยิ่งขึ้น อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบนะครับ 3.0 ลิตร เป็นแบบ Mild Hybrid นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 381 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 540 นิวตันเมตร อันนี้คือจะแรงขึ้นนะครับ ส่วนภายในก็จะมีหน้าจอ display ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคนขับและหน้าจอ Entertainment สังเกตไหมครับ มันจะเป็นแบบ curve หรือว่าเป็นแบบโค้ง อันนี้คือจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย และจะเป็นแบบ System หรือว่าระบบใหม่ด้วย ส่วนรถที่สามารถเปรียบเทียบกับ BMW X6 คันนี้ได้นะ คือมันจะมีหลายคันอยู่พอควร ก็อย่างแรกเลยสมมติถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบใน BMW กันเองก็คือ BMW X5 ก็อย่างที่บอกจุดที่แตกต่างคือ X5 มันจะเป็น SUV แต่เป็นสไตล์ครอบครัว มันจะไม่ได้ดูแบบสปอร์ตดุดันถึงขนาดนั้น เปรียบเทียบเลยคือช่วงท้ายด้านท้ายของเขา ทรงมันจะแตกต่างกับตัว X6 แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบในเรื่องของขนาดมันจะใกล้เคียงกัน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวก Mercedes-Benz ในกลุ่มของ GLE Volvo XC90 หรือว่า 90 เป็นต้น อันนี้คือเราเปรียบเทียบในถึงขนาดตัวรถหรือว่าราคาก็ได้ แต่สมมติถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบแค่ขนาดตัวรถ คุณอยากจะได้ขนาดรถแบบใหญ่ ๆ ประมาณเนี้ย คุณไปดูในกลุ่มของ PPV ก็ได้ เพราะว่าขนาดอะใกล้เคียงกัน แต่ว่าราคามันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าแน่นอนมันคนละเกรดกันอยู่แล้ว พวก PPV ในตลาดบ้านเราก็จะมีเยอะมากๆเลยครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นIsuzu Mu X ที่เพิ่งเปิดตัวไป Toyota Fortuner Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra เป็นต้นคือมีเยอะมากๆเลยครับ
แรงทะลุ Verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
แรงจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ Ford Ranger กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ คุ้มค่าทุกการใช้งาน ราคาพิเศษเพียง 789,000 บาท จองเลยที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง 30 กันยายนนี้
Sport Premium กับ Honda City eHEV ใหม่ ภายในกว้าง สบาย อัตราเร่งแรง ประหยัดน้ำมันไปได้ไกลขึ้นอีก Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
คันนี้จะมีโหมดการขับขี่หลักๆอยู่ 3 โหมดก็คือ Eco Comfort แล้วก็ Sport จะไม่มีเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ถึงแม้จะเป็น Mild Hybrid ก็ตาม การขับขี่ของคันนี้ถ้าคุณขับอยู่ในเมือง ขับอยู่ต่างจังหวัดขับอยู่บนทางด่วนถนนโล่งๆ ใช้ความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูง คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ใช้ได้เลยครับ การขับขี่ถือว่าใช้ได้ แต่มีจุดสังเกตคือถ้าคุณขับอยู่ในช่วงหรือว่าในเฟสที่แบบรถติดอะจังหวะของคันนี้มันจะไม่ได้เนียนมากนัก อย่างเช่นสมมติเนี่ยถ้าผมจอดอยู่เพราะว่ารถติดใช่ไหม แล้วแบบอ่ะผมต้องเลือกไปข้างในอีกนิดนึงเนี่ย สังเกตปะเนี่ยมันจะมีอาการที่แบบเหมือนชะงักชะงักพุ่งๆนิดนึงนะครับ มันจะไม่เนียนนะครับถ้าผมแตะนี่ผมแตะเบาๆเลยนะคันเร่งผมแตะอยู่ประมาณ 20-30% เอง นะครับ มันจะไม่ smooth มันจะไม่ได้เนียนถึงขนาดนั้น อันนี้คือแค่จำลองภาพให้เห็นแบบในกรณีถ้ารถติดนะครับ เนี่ยคือจังหวะมันจะแบบไม่ต่อเนื่องอ่ะ มันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เนื่องจากคันนี้รถมันก็แรงอยู่พอควร มันเลยทำให้แบบเวลาเราแตะคันเร่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้แบบหลังเราติดเบาะได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะครับ ความเร็วผมอยู่ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับป้า1 2 3เนี่ย นะ ถ้าเราเหยียบแบบหนักๆเลยอะครับ มันจะมีอาการพุ่งนะ แต่สมมติถ้าเราเหยียบแบบ เพิ่มน้ำหนักไปเล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละหน่อยอ่ะมันจะ smooth เลยคันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเรา kick down ทันทีอ่ะไม่ว่าจะอยู่ความเร็วไหนก็ตามอ่ะมันก็จะพุ่งเลยเพราะเครื่องหรือว่าตัวรถมันแรงเงี้ย1 2 3ไป เนี่ยเห็นไหม สังเกตได้เลยหลังติดเบาะเลยครับ นี่ขับอยู่ในโหมด comfort หมดเลยนะ นะครับถือว่าแรงใช้ได้ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกเลยว่ามันสามารถตอบโจทย์ในทุกการขับขี่ของเรา ถ้าเราต้องการประสิทธิภาพในเรื่องของช่วงล่าง ต้องการให้มันเกาะถนนให้ดีมากยิ่งขึ้น เราก็เซ็ตรถให้ของเราอะเตี้ยลงหรือว่าต่ำลง มันจะช่วยได้เยอะเลย เวลาเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรแบบเนี้ยคือมันจะดีมากๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราลุยออฟโรดหรือว่าเราเห็นถนนแล้วแบบมันไม่โอเค มันไม่เรียบก็ยกขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว comfort นี่ก็เพียงพอเลยนะ ถ้าพูดกันตามตรงเลยถามว่าแบบเฮ้ย มันถึงต้องไปแบบสปอร์ตหรือเปล่าต้องการความแรงขนาดนั้นเลยหรือเปล่า จริงๆ comfort ก็เอาอยู่สบายๆเลยนะ สปอร์ตนี่ก็จะแบบได้อีก feel หนึ่งมันจะเพิ่มแบบอะดรีนาลินถามว่ามันจะแรงขึ้นเมื่อเทียบกับ comfort ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็ไม่นะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่มันแค่รู้สึกว่าสนุกกว่า Eco Pro ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราขับอยู่ใน Eco Pro หรือว่า Eco นะครับ คือมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ในระดับหนึ่งไม่เยอะถึงขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่าขับ Comfort ถามว่ามันหน่วงมันอืดขนาดนั้นเลยหรือเปล่า จริงๆไม่นะ ไม่ครับ ผมว่าถ้าเราขับอยู่ในเมืองรถติด หรือขับอยู่แบบนี้ก็ตามครับ ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง หรือไม่ต้องการที่ทำความเร็วอะไรเยอะขนาดนั้นอะ เราขับ Eco สบายๆครับ เอาอยู่เลยชิลๆ เนี่ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Eco เลยก็ได้ครับป้าบ พอเราเซตทุกอย่างเนี่ยครับหน้าจอมันก็เปลี่ยนให้เหมือนกัน อ่ะลองเหยียบนะ1 2 3ไป เนี่ยครับก็พุ่งเหมือนกันครับก็พุ่งเหมือนกัน แต่ว่าความแรงในการพุ่งอ่ะเมื่อคุณเทียบกับโหมด Comfort อ่ะมันจะต่างกัน ถ้าเป็น Eco มันจะไม่ได้พุ่งแรงขนาดนั้น แน่นอนถ้าคุณไปสปอร์ตนี่คือแบบโอ้โห เอาหนักเลยครับอ่ะถ้าเป็นสปอร์ตนะครับเนี่ยมันก็จะเซตสีเหมือนกันนะครับ เบาะนี่นุ่มมากครับ นุ่มมากๆ สบายมากๆเลยครับ ที่พิงศีรษะตรงเนี้ยโอ้โหคือนุ่มเลย อย่างกับหมอนครับบอกเลย ใครต้องการแบบความ comfort อะความสะดวกสบายอะอันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์เลยเบาะเป็นไฟฟ้าแน่นอนมี Memory Seat ให้ 2 จุดนะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ไม่มี Memory Seat ให้ การควบคุมพวงมาลัยโอเค นุ่มมากครับ ภายใต้ M Sport มั่นใจได้เลยครับ น้ำหนักไม่ได้เบาไม่ได้หนัก โอเคเลย น้ำหนักกำลังดีเลย อันเนี้ย พวงมาลัยของ BM เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากครับ มันนุ่มมากๆ การควบคุมสนุกด้วย Handling มั่นใจ ทัศนวิสัยในการขับขี่ถ้าคุณดูจากกระจกตรงเนี้ย เนื่องจากมันเป็น BMW X6 ที่เป็นทรงสปอร์ตอย่างที่ผมบอกไว้คือมุมมองอะ เวลามองอะถามว่ามันเห็นไหมมันเห็นครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้กว้างเมื่อเทียบกับ X5 feel มันจะเป็นอย่างที่บอกคือแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ มันจะบีบบีบมุมเรานิดนึงเวลาเรามองกระจกด้านหลังตรงนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองของคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าไม่ได้ประหยัดน้ำมันนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบไฮบริดครับ เป็นแบบ mild hybrid คือแค่ support ตัวเครื่องยนต์หรือว่าการขับขี่เป็นบางช่วงเท่านั้นไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้น อันนี้ก็ขับอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ อยู่ในกรุงเทพเป็นหลักเลย ไม่ได้แบบออกไปต่างจังหวัดนะครับ ก็คืออยากจะดูว่าเออขับอยู่ในเมืองไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่ทางด่วนตามซอยต่างๆ อะไรแบบนี้ก็คืออยากจะดูว่าเออมันเป็นยังไงในเรื่องของการ กินน้ำมันนั่นเองครับ แต่ถ้าเราขับแบบใน Eco Pro หรือว่าเราเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเป็นจริงเป็นจังอะตัวเลขน่าจะอยู่ได้ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ 10 ต้นๆ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าขับปกติทั่วไปก็จะได้ตัวเลขประมาณของผมนี่แหละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้fix หรือว่าโฟกัสว่าเฮ้ยแบบ ฉันจะต้องแบบโอ้โหประหยัดน้ำมัน หรือว่าฉันต้องแบบเหยียบเต็มที่นี่คือแบบใช้งานปกติทั่วๆไป อย่างที่บอกไว้ครับ Isuzu Mu X รุ่น RS คันนี้เร็วๆนี้ครับ ผมจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แจ้งให้พวกเราทราบได้ เรามีอยู่ 3 ช่องทาง เว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ